สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูก็สามารถดูได้นะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินความรักนะคะ เป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ พลังงานไพ่ของชาวธนูนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman มีไพ่เดท มีไพ่ The Moon มีไพ่สี่ถ้วย มีไพ่ Temperance มีไพ่ The Fool 7 เหรียญ 6 ดาบ 8 เหรียญ แล้วก็ไพ่อัศวินไม้นะคะ ไพ่พลังงาน แฮงแมนนี่ แปลถึงความยืดเยื้อนะคะ การทุกข์ทรมาน การรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ พอมีไพ่เดทเข้ามาขยายเนี่ย มันจะกลายเป็นดีไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันมีปัญหามานาน นะคะ มันก็จะได้จบลง มันจะเป็นอิสระอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะมีไพ่เดอะฟูลนั่งทับไพ่เดทอยู่นะคะ ประเด็นเรื่องแรกเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้ามองดีก็คืองานท่านจ็อบเนี้ยกำลังปิดกำลังจบ นะ ที่มันจบไม่ได้สักทีอาจจะเจอปัญหา เนี่ยอย่างสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยมันก็ยืดเยื้ออาจจะ ลูกน้องไม่พอหรืออาจจะมีการสั่งปิด ที่มีผลกระทบ ในการดำเนินงานของท่าน นะคะ แต่แล้วก็อาจจะยังสามารถมาเปิดต่อได้ แล้วก็สามารถที่เคลียร์งานชิ้นนี้ให้มันจบเขาเรียกว่าปิดจ็อบเนาะถ้ามองอย่างเงี้ยก็คือมันดีในแง่การเราสามารถปิดจ็อบที่มันยืดเยื้อที่มันมีปัญหาให้จบลง แล้วก็ทำให้ท่านสบายอกสบายใจขึ้นก็คือไพ่เดอะฟูล นะคะ ก็คือสามารถลุล่วงในวัตถุประสงค์ที่เรากำลังทำนะคะถ้ามองในเรื่องงานจะแปลอย่างนี้นะคะไพ่ที่เป็นประเด็นแบบนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจจะมีปัญหากับ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะไพ่เดอะมูน ถ้าเป็นระดับหัวหน้าเจ้านายเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของ การบริหารจัดการในเรื่องของ เนื้องานอาจจะเป็นประเด็นปัญหาไม่ถูกอกถูกใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะถูกตำหนิได้นะคะอันนี้ชาวธนูก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การทำงานที่เราคิดว่าเราทุ่มเทเต็มที่แล้วแต่แล้วมันเหมือนกับเขาไม่ได้เห็นสิ่งที่เราทำไปอ่ะนะคะอาจจะแปลว่ามีคนแบบ เขาเรียกว่า ประจบสอพอหรือคนที่คอย ยุแยงตะแคงรั่วอยู่ก็ได้นะคะทำให้ ไพ่เดอะมูนเขาเรียกว่าถูกแทงข้างหลังได้นะคะสำหรับไพ่ชุดนี้เราจะเห็นมีภาพ คนถือมีดถืออะไรอยู่เนี้ยนะคะเป็นลักษณะความไม่จริงใจอยู่อันนี้ท่านอาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีได้ก็ต้องระมัดระวังคือ อย่างว่าล่ะค่ะบางครั้งเรา อยู่ในที่แจ้งศัตรูอยู่ในที่มืดเราก็มองไม่เห็นเขามันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ถ้า เรารอบคอบในการทำงานมากที่สุดนะคะอาจารย์มองว่าก็อย่างน้อยก็ช่วยในการ ปิดช่องโหว่ในการที่จะถูกโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้บ้างไม่มากก็น้อย อาจารย์มองอย่างนี้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็แล้วแต่แหละนะคะอย่างน้อยใบสรุปก็ยังมีดีอยู่ก็คือไพ่8เหรียญแล้วก็อัศวินไม้ก็ยังมองว่าชาวราศีธนู ก็สามารถที่จะก้าวข้ามตรงจุดนี้ได้แต่ข้ามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุลักทุเลพอสมควรคือเหนื่อยบอกเลยเหนื่อยคือเราอะพยายามทำงานทุ่มเทเต็มที่แต่แล้วก็ยังโดนคนที่อิจฉาตาร้อนอะใส่ไฟใส่ความ อันนะปักนี้ระวังจะเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ คือแปลได้หลายประเด็นอะประเด็นแรกอาจารย์จะแปลแบบที่แปลไปนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งบางท่านนะคะก็อาจจะมองว่าอยู่ทำงานตรงจุดนี้ นะคะมันรู้สึกว่า หลายอย่างอะเราไม่อิสระพอในการที่จะแสดงความสามารถ นะคะท่านอาจจะมีโครงการมีโปรเจกต์ มีอะไรที่อยากจะโชว์อยากจะทำในสิ่งที่อยากทำแต่แล้ว มันเหมือนเสนออะไรไปก็แป๊กอะไม่ได้รับการสนับสนุนจาก หัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่สุดแล้วชาวธนูก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่ในแบบนี้ได้นะคะอาจารย์มองในที่สุดท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ อยากเปลี่ยนอยากมูฟอยากย้ายก็คือไพ่ทำแลนกับไพ่6ดาบใบนี้นะคะจะมีหนึ่งมีคนมาชักชวนมายื่นโอกาสว่าเฮ้ยไปตรงนี้ดีนะโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เกิดอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วในที่สุด ใครก็ตามที่เจอแบบเนี้ยก็ถือว่าย้ายได้นะคะก็คือมีไพ่6ดาบนะคะก็6ดาบกับ Temperance สื่อถึงการยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไพ่8เหรียญกับอัศวินไม้นะคะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกับการย้ายครั้งนี้นะคะอาจารย์ มองไพ่ประเด็นนี้ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะคะนี่ก็คือในเรื่องของงานค่ะ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอยู่ตำแหน่งปัญหาซะด้วยนะแปลว่าเครียดอยู่เหมือนกันนะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับ สุขภาพของตัวเองและคนในบ้านก็มีนะคะเพราะไพ่แบบนี้อาจารย์ต้องเตือนเลยเรื่องแรกระวังสุขภาพตัวเองเหมือนกันนะคะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะก็ พยายามแบบ save ตัวเองและป้องกันตัวเองให้มากนะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีถึงขั้น แบบย่ำแย่มากๆนะคะถ้าแย่มากๆจริงไพ่ตำแหน่งนี้ต้องเสียบอกก่อนนะคะแต่ไพ่เขาแค่ขึ้นเตือนอย่าเพิ่งตกใจจนเกินเหตุนะคะอย่างน้อยไพ่ขึ้นเตือนเราก็ จะได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าการเงินอาจจะ หมดไปกับการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพอะไรประมาณนี้กับคนในบ้านด้วยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าการเงินท่านไม่ดีนะแค่ท่านก็มีความสามารถในการหาแหละไพ่8เหรียญไปเนี่ยนะคะเงินก็เข้ามาตลอดเพียงแค่ จะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างแบบใช้จ่ายเยอะ ในเดือนสิงหาคมมากเป็นพิเศษในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง จัดการแบบบริหารจัดการ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้ให้ดีๆหน่อยในเดือนสิงหาคมนะคะ ในด้านของความรักบ้างนะคะทุกข์มากเลยถ้าเป็นแบบนี้นะคะจะ บางท่านก็อาจจะ เขาเรียกว่าแอบรักแอบปลื้มใครแบบมานานแล้วแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยถ้าบอกความในใจไป แล้วจะโดนแบบ เขาเรียกว่าหน้าแตกเป็นเสี่ยงๆอะไรประมาณนี้ก็ คิดไม่ตกอะแบบ คิดไม่ตกว่าเฮ้ยจะเอายังไงคนที่เราแอบรักแอบปลื้ม เราจะบอกเขาหรือยืนคอตกเลยอะจะบอกเขาไม่บอกดีหรือจะยังไงถ้าไม่บอกแล้วเกิดว่า เขาไปปลื้มคนอื่นตัวเองก็จะเสียโอกาสแต่ถ้าบอกเกิดหน้าแตกกลับมาจะทำยังไงอะไรประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะคะที่มองจากหน้าไพ่ประเด็นแรกเลยอาจารย์มองเป็นแบบนั้นนะคะแต่ถึงยังไงอาจารย์ก็จะบอกว่า บอกไปเลยค่ะอย่างน้อยก็ได้คุยเป็นเพื่อนก่อนละที่มองนี้นะไม่ได้แปลว่าบอกแล้วเขารับรักคุณทันทีนะใครที่ประมาณแอบรักอยู่นะคุยได้ คุยเป็นเพื่อนเชิงเพื่อนเขาไม่ถึงขั้นปฏิเสธนะคะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ กรณีหนึ่งความรักที่ท่านจบความสัมพันธ์ไป นะคะอาจจะบอกเลิกกันแบบ ตัดความสัมพันธ์เป็นอิสระต่อกัน แต่แล้วเลิกกันได้จริงไหมดูแล้วไม่น่าจะจริงนะคะ เพราะไพ่หมายเลข6นี่จะหมายถึงการรีเทิร์นแต่มันใช้เวลานะคะค่อยเป็นค่อยไปใครก็ตามที่จบความสัมพันธ์ไปแต่ใจไม่จบนะคะ ก็จะมีโอกาส กลับมารีเทิร์นกันได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ คนโสดนี้ ไม่ชัดเจนในเรื่องของการผูกสัมพันธ์เป็นความรักทันทีเนาะ นะคะ ก็จะบอกว่า คุยได้นะคะอาจจะมีคนแบบเข้ามาพูดคุยมาให้ความสนใจ แต่คนโสดอาจจะนั่งนิ่งๆอยู่เนี่ยนั่งพิงต้นไม้ไม่รู้ไม่ชี้ ก็เหมือนกับ ช่วงเดือนนี้คนโสดชาวธนูก็อาจจะยัง ไม่อยากจะมีใครก็ได้อาจารย์มองเหมือนไปสนใจในเรื่องของการเงินการรายได้ที่จะทำให้ตัวเอง อยู่รอดมีความแบบ เติบโตในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานสถานะทางสังคมมากกว่าสำหรับคนโสดนะ คือไม่เห็นไพ่ถ้วยที่แบบ1ถ้วย2ถ้วยอาจารย์จะได้ แปลว่าใช่เลยนะคะมันก็เลยจะเป็นประเด็นแบบนี้เหมือนกันและอีกอย่างนะคะฮวงจุ้ยบ้าน ตรงกลางบ้านมีภาวะ เขาเรียกว่า น้ำรั่วน้ำซึมไหมหรือ มีอะไรชำรุดไหมนะคะให้รีบแก้ไขไม่งั้นเนี่ยเงินเข้ามาก็จะมีเกณฑ์เก็บไม่อยู่ ไหลออกไปได้หรือแม้กระทั่งหลังคาบ้านรั่วหรือเปล่าดูนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวธนูนะอาจารย์แปลจากในดวงคุณนะ ถ้าคุณแก้ตามนี้รับรองดวงคุณจะดีขึ้นเงินจะไหลเข้ามา มากขึ้นนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ เก็บทรัพย์เก็บ อะไรได้อยู่ไม่ต้องมีรูรั่วเท่ากับเราไปอุดรูรั่ว ให้ตัวเองนั่นเองนะคะโอเคนะคะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ